พิธีถวายราชสักการะนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้ววันท้องถิ่นไทยประจำปี 2559 ครับ
ค่ะ
ข้าพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีสุพีพัฒน์จองพานิช ผู้ว่าราชการ ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขา 123 พระองค์ได้เสด็จประหาความเดือดร้อนของประชาชน และลดความราชานุภาพเสนอ จึงทรงตัด 18 มีนาคม พุทธศักราช 2 ตั้งสุขาภิบาลที่ท่าฉลอมแห่งนี้ ได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ นี้ องค์กรปกครองส่วนพระบาท และอำนาจสัตยาธิษฐานแห่งปวงข้า นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสุขาภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ 18 ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานที่ผ่าน
แล้วก็ตอนนี้ท่านนายกเทศบาลตำบลโพพยา
ขออนุญาตครับ
กำลังนำ
เขาจะเรียกว่าทำกิจการนอกเขต ในการทำกิจการที่จะดำเนินการนะครับให้เป็นไปตามระเบียบสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะมองว่านะครับ ซึ่งโดยแท้จริงแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าความจำเป็นเร่งด่วนนั้นคืออะไร